คาราบาวส่งต่อความฝันทั่วไทยแจกมอไซค์ไปแล้วกว่า หนึ่งพัน คันสร้างอาชีพไปแล้วกว่า หนึ่งพัน คนและยังแจกต่อเนื่องยันสิ้นปีจับล้านครั้งที่สิบแปดพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
ดูจากหน้าตาน้องสาวบ่าวอุ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่บาวแดงนี่มันบาวฮู้
ฝั่งนู้น
นี่ดูจากหน้าตาของน้องสาวบาวแดงแล้วพี่รู้เลยไม่ใช่คนกรุงเทพไม่ใช่คนน่านแต่น้องน่ะเป็นคนที่ใช่เลย
อืม จ้ะพ่อขุนแผนแสนสถานแต่นี่คุณชนะใช่ยิ่งกว่าใช่เพราะใครๆก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นมอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพหรือว่าลุ้นทองล้านไปพลิกชีวิตแค่ส่งฝาคาราบาวแดงหรือว่าคาราบาวคันโซมาร่วมกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ คาราบาวเขาแจกหนักอย่างต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันสามร้อยวันสามร้อยคันแจกทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาท
ยี่สิบหกล้านบา ทคาราบาวแดงเนี่ยราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือว่าคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
แล้ววันนี้นะครับมอไซค์สุดเท่ลาย Limited Edition คันที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด จะเป็นของใครเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ได้ไหมใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวเอ้าได้ผู้โชคดีแล้วครับ
ล้นล้นล้น
ผู้โชคดีก็คือคุณวัชระข้าอนันต์จากจังหวัดชลบุรี
กติกาลุ้นล้านมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด